คู่นี้น่ารักพระนางช่องวัน ยิ่งคบนานยิ่งถูกทักหน้าเหมือนกัน ยังคงความหวานมั่นคงอย่างเสมอต้นเสมอปลายสำหรับคู่รักแห่งช่องวัน 31 เจษ เจษฎ์พิพัฒน์ ติลพรพัฒน์กับวิว วรรณรทที่ตอนนี้คบหาดูใจกันจะเข้าปีที่ 4 แล้ว รักหวานชื่นมื่น มีโมเมนต์ออกสื่อไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่ตลอด แต่ยังยืนยันว่ายังไม่พร้อมแต่งตอนนี้ก็อยู่ดูแลกันไป เพราะเรื่องนี้ชีวิตคู่คิดยาวๆ แต่ก็มีคุยกันบ้างแล้วล่าสุดคู่รักเจษวิวควงแขนกันไปเดทเติมความหวาน พร้อมแชร์ภาพโมเมนต์มุ้งมิ้งกัน2ต่อ2 ตอกย้ำความสัมพันธ์ว่าทั้งคู่ยังรักกันดี ไม่มีหมดโปร ขณะเดียวกันแฟนๆหลายคนต่างทักเป็นเสียงเดียวกันว่าคู่นี้นับวันยิ่งหน้าเหมือนกันเข้าไปทุกที แถมหลายคนก็เฝ้ารอเฝ้าลุ้นข่าวดีของทั้งคู่